ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีข้อความว่าหรือจะรอให้ออกนอกประเทศก่อนแล้วค่อยออกหมายจับพร้อมระบุข้อความใต้ภาพดังกล่าวว่างงนะเธอแมลงสาบ ล่าสุดอ๋อม สกาวใจได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพที่มีข้อความระบุว่าข่มขืนคือเลวทรามต่ำช้าใจสัตว์มากณเมืองเมืองหนึ่งผู้ต้องหาบอกให้เชื่อในกระบวนการยุติธรรมมันกลับหัวกลับหางไหม คนพูดประโยคนี้ควรเป็นผู้เสียหายหรือเปล่ามาดูกันว่าพยานหลักฐานผู้เสียหายกับนามสกุลใหญ่ณเมืองสมมุติรอดกด5ไม่รอดกด0พร้อมระบุข้อความใต้ภาพดังกล่าวว่าขอความยุติธรรมให้กับผู้เสียหาย ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางที่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก